สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมา ชมต้นไม้แล้วแหละวันนี้นะคะ ก็คือที่เห็นด้านหน้าเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นต้นหิรัญญิกานะทุกคนหิรัญญิกาเนี่ยแบบมันก็ ขึ้นเองเยอะแยะเลยนะคะเมล็ดมันอาจจะกระเด็นมาหรือว่าเนี่ยมันขึ้นเยอะมาก วันนี้มันบังเอิญว่าเป็นหน้าฝนเหมาะกับการที่ว่าจะปลูกต้นไม้ชำต้นไม้มากเลย เราก็จะขุดต้นนี้ออกนะคะ เนี่ย จะขุดออก จะขุดออกไปใส่ถุงนี่ ซึ่งมัน นี่มันมาตามรากทุกคนนี่นี่ เห็นไหมคะนี่ เนี่ย ตรงนี้เลยดึงเลย อันนี้ดึงง่ายนะคะอุ้ยดึงไม่ออกก็เอาเสียมตัด เสียมตัดรากเลยทุกคน เนี่ย เสียมตัดรากเลยนะคะ อ่ะนี่ เสร็จแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปปลูกกัน นะคะนี่ และนี่ต้นเป็นต้นเอ่อพวงครามนะคะพวงครามก็เดี๋ยวเราก็ไปปลูกเลย นี่อุ้ยต้นอันนี้มันหล่นมา นี่อันนี้เป็นต้นตะบองเพชร ตะบองเพชรก็มันก็จะเป็นง่ายนะคะปักปักทิ่มที่มันไปเดี๋ยวมันก็เป็น นะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวก็ขุดไป ลงถุงถุงดำพร้อมๆกันเลย อึ๊บเดี๋ยวเอาออกไหมเนาะ อ่ะนี่เป็นพวงคราม อันนี้เป็น หิรัญญิกาอ่ะเดี๋ยวเราไปใส่ถุงดำกันค่ะ นี่ เราก็ไปเดินเดินดูรอบๆบ้านนะคะว่ามันมีต้นที่มันกระเด็นกระเด็นออกไปนะคะเราก็พยายาม ขุดมาดึงมาใส่ถุงดำนะคะ เนี่ย อ่ะเป็นหิรัญญิกาทั้งนั้นเลย หิรัญญิกานะคะ นี่ อันนี้เป็นพวงคามเดี๋ยวแยกไว้ แล้วก็พวกนี้เป็นหิรัญญิกาหิรัญญิกาเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็สามารถเอาออกมาได้เลยแล้วเดี๋ยวก็เราปลูกได้เลยเดี๋ยวเราจะใส่ถุงดำกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะเหมาะกับการที่จะปลูกชำต้นไม้มากเลยเดี๋ยวนี้เราก็จะอ่ะมาจัดการต้นหิรัญญิกากันนะคะ วิธีก็คือนี่ ตามนี้เลยดินก็คือดิน ดินสำหรับเนี่ยค่ะดินปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ ซื้อ ซื้อที่ร้านขายต้นไม้อะนะคะก็จะมีดินขายถุงประมาณสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ ปลูกมาแบบนี้เลยนะคะไม่ได้ไม่ได้ผสมปุ๋ยอะไรเลยนะคะทุกคน ก็คือมันยังเล็กอยู่เนาะเรายังไม่ยังยังไม่อยากใส่ปุ๋ย นะแล้วก็เพราะว่าดินที่เขาใส่ถุงมาเนี่ยเขาก็ผสมผสมพวก มะพร้าวปุ๋ยคอกใบก้ามปูอะไรพวกนี้เขาเขาผสมมาดีอยู่แล้วนะทุกคนเราก็ไม่ต้องไปเสริมอะไรหรอกให้โตๆก่อนเราอยากจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ อ่าเนี่ยดินเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ถุงดำกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ใส่ถุงดำเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ถุงดำแล้วแต่พอดีมันเรามีไซส์เล็กไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไร ใครจะใส่ถุงดำหรือใส่กระถางก็ได้นะทุกคน ถ้ามีกระถางใส่กระถางเลยก็ได้แต่นี่เราไม่มีกระถางเรามีถุงดำไซส์นี้ก็เลยเอาต้องเอาไซส์นี้แหละนะคะ เนี่ยก็ใส่ประมาณเนี้ยใส่แล้วก็เรียงไว้นะคะนี่ เรียงไว้อย่างเงี้ยนะคะ เรียงเรียงไป แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูว่าที่เราทำไว้นะคะ ที่เราขุดแล้วเราก็ชำไว้อะเป็นยังไงบ้าง อ่า นี่ทุกคนก็คือนี่เราเคยขุดแล้วก็ใส่กระถางไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นแล้วเรียบร้อยนะคะ มีรากแล้ว นี่ ให้ดูราก อึ๊บนี่มีรากแล้วนะคะ ทุกคนนี้เราใส่กระถางไว้นะคะ แล้วก็นี่มีหลายไซส์ นี่นี่ก็มีรากแล้วเหมือนกันนะคะ นี่มีรากแล้วใกล้ก้นกระถางเนี่ย ใส่ไว้ใส่กระถางไว้อย่างนี้นะคะ นี่หลายไซส์เลย แล้วก็อึ๊บนี่ นี่พวกนี้รากเดินแล้วทั้งนั้นเลยนะคะนี่ วันนี้เราก็ขุดมาจากที่มันกระเด็นกระเด็นอยู่บ้านในบ้านเรานั่นแหละทุกคน เพราะว่ามันก็กระเด็นกระเด็นไปแล้วเราก็เลยไปขุดมันมาใส่กระถางเนี่ยค่ะ เป็นประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเนี่ยหิรัญญิกาหิรัญญิกาเป็นดอกขาวๆอยู่เราขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าเป็นรูปแบบไหนนะคะ ดอกสวยมากแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากได้หิรัญญิกาไปปลูกบ้างก็ทักมาได้เลยนะคะ ทางไลน์ถ้าเดี๋ยวเราจะทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ถ้ายังไงสนใจก็กดมานะคะ ทักคุยกันได้นะคะ หิรัญญิกานะคะ ทุกคนนี่เลย ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ชำก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แค่ใส่ถุงดำแล้วก็เอาดินใส่แล้วก็เอาต้นไม้ใส่แค่นั้นเองนะคะ ทุกคนโอ้โอเคนี่ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ขอบอกนิดนึงว่าเวลาชำนะคะ ทุกคนชำเสร็จแล้วให้เราใส่ อันนี้เราใส่อยู่ในรองนะ รองรองกลมๆอะค่ะทุกคนก็คือกักเก็บความชื้นนะคะ แล้วก็อย่าให้โดนแดดนะคะ ช่วงที่เราชำใหม่ๆนะคะ พยายามจะให้เขาโดนแดดนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ วิธีก็ง่ายๆแค่นี้เลย นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่รดน้ำอย่างเดียวนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลย ทุกคนก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจ เพราะว่าเราทำใส่กระถางไว้แล้ว สนใจก็แอดไลน์หรือโทรมาก่อนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ